ก็เรียกว่าเป็นความเข้มข้นของไอศกรีมจากแมกโนเลียแล้วเป็นความเข้มข้นของช็อกโกแลตจากเฮอร์ชี่ที่มาเอ่อ
ฮะ
X กันค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รสชาติที่มีความกลมกล่อมหอมละมุนมาก
เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของผู้บริโภคครับ
เห็นมีสองรสชาติด้วยมัน
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะมันตอบโจทย์กับ
ตอบโจทย์นะสำหรับผมผมชอบรสคลาสสิกฮะก็เป็นเป็นช็อกโกแลตกับวานิลาก็เป็นอะไรที่แบบลงตัวกันอยู่แล้วฮะพอได้เฮอร์ชี่กับแมกโนเลียเนี่ยมาร่วมมือทำก็
พวกเรายังไงบ้าง
มันเป็นประสบการณ์ที่แบบอย่างที่ผมบอกฮะว่าคุณภาพของสินค้ามันก็จะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ โดยส่วนตัวด้วยความที่ไอศกรีมของแมกโนเลียหนูรู้สึกว่าเขามีความหอมหวานละมุนอยู่แล้ว แล้วพีก็เป็นแฟนของเฮอร์ชี่ตัวช็อกโกแลต cookie and cream ค่ะ พอเขาเอามาผสมกันแล้วเวลาเราเคี้ยวหนูรู้สึกว่าแบบมันได้กรุบกรุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รสชาติเขาก็อร่อย
เปล่าพี่เห็นหางตามีคนบอกว่าละมุน
เอาง่ายแบบกินแล้วแบบ
ครับละมุนจริงครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเราชอบกินไอศครีมแบบช่วงเวลาไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อุ้ยผมนะ ช่วงกลางกลางวันตอนคืนผมก็ชอบกินฮะเวลาแบบวันว่างๆดูหนังหรือทำทำกิจกรรมอะไรผมผมก็จะชอบแบบหยิบไอศกรีมขึ้นมาทาน ครับ
ส่วนของพี่
อย่างพี่
พี่กินได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ
จริง
เพราะว่าหนูหนูชอบทานแล้วโดยอากาศร้อนๆแบบนี้หนูรู้สึกว่า กินได้ตลอดเลยค่ะ
อืมอ่ะอยากให้ฝากติดตามหน่อยค่ะสามารถซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเราแบบว่าใครที่ชอบทานสาวกไอศครีมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ ครับผม ใครที่เป็นสาวกไอศครีมนะฮะก็ฝากแมกโนเลียกับเฮอร์ชี่ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่แมกโนเลียแมกโนเลียตู้เหลืองได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าร้านค้าทั่วประเทศครับ
ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มี สอง รูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบ stick แล้วก็เป็นแบบ cup ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเลือกได้หมดเลย
ครับ
อืม ถามถึงงานวันนี้หน่อยทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะกลับมาออกอีเวนต์ด้วยกันอีกครั้ง
เกือบแล้วครับเกือบแล้วฮะ
เกือบอะไรคะ
เกือบไม่ได้จัดแล้วครับฝนตกฝนตกหนักมากแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเห็น บ้านฟ้ารวมตัวกันเยอะมากๆครับวันนี้
ดีแล้วคะ
หนูเหรอคะดีใจค่ะ ดีใจที่ฟ้าฝนเป็นใจทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีอุปสรรคอะไร
อ่า
แล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้ได้แบบกลับมาเจอพี่ๆบ้านฟ้า บ้านพี่ก้าวแล้วก็บ้านพีทุกๆคน
ครับ
จากแบบความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบมาเจอกันแล้วก็แบบหายคิดถึง
มีผลงานอะไรที่จะกำลังทำอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
ขออุบไว้ก่อนครับ
อืม หน้าตาดีพิรุธมาก
ผลงานส่วนตัวนะขออุบไว้ก่อนครับ
อ่ะ
ผลงานส่วนตัวหนูก็ขออุบไว้ก่อนเหมือนกัน
เออแล้วงานละครละครเรายังไง
หมายถึงคู่กันหรือว่าหมายถึงของเอ่อ
ค่ะทั้งทั้งคู่เลย
อ่า <laughs>
แสดงว่าแสดงว่า
ก็ฝากด้วยนะครับฝากผู้จัดด้วยนะครับ
ไม่ตอบคือมีพิรุธ
เปล่าเผื่อมีผู้จัดแบบว่าแวะมาเห็นแล้วก็อยากอยากเพิ่มหรืออะไรอย่างงี้ก็
อืม
ก็ได้ครับ
อืมเคมีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยหลายคนก็ชอบอะไรอย่างงี้ฝากผู้จัดนิดนึง
ใช่ใช่ ฮะ
อ่ะแล้วละครเดี่ยวของเราทั้งคู่คะตอนนี้ไป
อะไรนะครับ
ละครเดี่ยวทั้งคู่ไปถึงไหนแล้ว
ละครเดียวของผมเหรอก็มีคุยคุยไว้บ้างครับที่แล้วก็มีทั้งที่ยังถ่ายถ่ายไว้แล้วก็ใหม่ในอนาคต
อืม
เดี๋ยวได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่า มี fitting หรืออะไรเงี้ยก็จะมาแบบแจ้งอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ส่วนของพีก็มีที่คุยคุยไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีที่รอ on air ชื่อเรื่องว่าแสงรักค่ะใช่ทางช่องสาม
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีภาพยนตร์ชื่อ เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ใน
ขออีกรอบ
ขอ
เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ on air ในแพลตฟอร์ม Netflix ค่ะ
อืม
ครับ
ช่วงนี้เหมือนงานหนังเข้าพีค่อนข้างเยอะนะ
เข้ามาได้อีกค่ะ เข้ามาได้อีกเลย
เหมาะนะน้องเหมาะกับภาพยนตร์มากเลยครับ
อืมแล้วตัวพี่ก้าวล่ะ
ผมก็เหมาะนะเหมาะนะ
พี่เก้า ยังเข้าได้อีกค่ะ
ครับผมยังเข้าได้อีกครับ
อืมถามถึงหนังที่ถ่ายด้วยกันทั้งคู่ไปถึงไหน
ไปถึงไหนแล้วนะ
หนังตอนนี้หนังเอ่อตาม follow ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันอยู่ค่ะ วางแผนว่าจะ launch ออกมาเมื่อไหร่
อืมถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อย
อืมการันตีความหล่อแน่นอนสำหรับเรื่องนี้
ความหลอน
โอ้ โห
น่าจะออกแนวหลอนครับ
อืม
หลอนค่ะ
แต่
อืม
ครับ
รอดูได้เลย
อืม
เห็นว่าเห็นว่าจะไปคานด้วยกันเร็วๆนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะทั้งสองคน
อ่า เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเหรอฮะก็ เพีย มีอัปเดตอะไรไหมฮะ
ตัวพี ตัวพีก็ มีเตรียมตัวไปหลายอย่างมาก ๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่รวบรวมแพ็คของใด ๆ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย
อืม fitting ชุดหรือยัง
อืม
เรียบร้อยค่ะ
อืม มันจำทำให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
เอ่อชุดของพีก็ ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับตัวพีนิดหน่อยเราอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนใส่แล้วรู้สึกว่าใส่แล้วมั่นใจใส่แล้วเดินสบายเดินง่ายค่ะ จะเป็น feel นี้
จริงๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับงานระดับโลกเลยที่แบบเป็นตัวแทนจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมงานค่ะ
โอ้สำหรับผมนะฮะสำหรับผมรู้สึกดีใจมากๆก็ก็เป็นประสบการณ์อย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้งว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราทำงานในวงการเนี่ยพอเราได้ไปเดินผมก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ เออเราอยากจะสัมผัส แล้วก็เรื่องหลายๆอย่างนอกจากเป็นเทศกาลหนังแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแบบว่าศิลปะทางด้านแบบแฟชั่นอะไรด้วยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่า อยากอยากอยากไปมากๆเลยครับ
อันนี้เป็นคานครั้งแรกของ
มีเตรียมชุดให้มัน match กันไหมคะ
มี match match กันไหมครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
แมทกันไหมนี่ต้องต้องให้ทุกคนตัดสินครับ
อืม
ว่าว่าทิศทางของชุดของเราสองคนเนี่ยจะจะจะถูกใจทุกคนไหมจะแมทกันไหม
แล้วเราแสดงว่า
เราสองคนได้แชร์กันไหมส่งรูปให้ดูไหมอย่างงี้
ส่งค่ะมีการแชร์
มีช่วยกันเลือกไหมอืม
แชร์ครับ
ค่ะ ให้ให้ดูกัน
เพราะว่ามันก็จะมีแบบ หลายชุดมากๆหลายสปอนเซอร์มากๆก็จะเป็น after party ด้วยจะเป็นแบบชุดเดิน red carpet ด้วยอะไรแบบเนี้ย ครับ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นแบบครั้งนี้เป็นการ go inter เลยไหมคะสำหรับงานที่ถูกเชิญไปครั้งนี้
ฮะ go inter มากๆเลยฮะก็ต้องขอบคุณทาง เอส แอล ซี Clinic ครับผมที่เชิญให้เราสองคนไป
เห็น photobook พี่เก้า launch
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback
อ๋อ
เป็น
รู้สึก ก็คือหมดครับหมดทั้งสติกเกอร์ทั้ง photobook ด้วยวันนั้นน้องก็ไปแบบว่าไป ไปรับมอบด้วยกับตัวก็รู้สึกดีใจครับก็เป็นเล่มที่สองแล้วเล่มที่สองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้ามีเล่มที่สามที่สี่ก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนแล้วก็ support ด้วยฮะ
พี่พีรูปข้างใน
อะไรนะคะ
เราได้รับมอบมาแล้วรูปข้างในเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ Mood and Tone ดีมากสวยมาก เสื้อส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด location ส่งคนคนส่งภาพอ่า
คนล่ะ อ๋อ นึกว่าคนส่งของ
เรียกว่าสวยสวยมาก
ครับ
ถูกใจคอลเลกชันไหนเป็นพิเศษคะ ปักหมุดหน้าไหน
โอ้มันเลือกยากมากๆค่ะ เพราะว่าแต่ละรูปแต่ละภาพก็คือให้ mood and tone ที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ รู้เหรอเขาคุยอะไรกันอ่ะ อ๋อเหรอ
ถามถามน้องพีพี่เก้าตัวจริงกับใน photobook คนไหนหล่อกันคะ
พีพีพีตอบดีๆนะพี
ก็ต้องตัวจริงสิคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงยังไงเขาหล่อกว่า photobook ยังไง
อ่ะพี่เก้าใส่กี่บาทลูกอ่ะดี
หล่อหล่อหล่อทุกมุมหล่อทุกองศาค่ะใช่
ดูดีดูดีดูดี
ดูด
คีรับ
เออ พี่เก้าใจหนักนะเนี่ย
อย่าลืมที่คุยกันไว้
โอเค
ๆแล้วนอกจาก photobook แหละ จะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอีก
สำหรับผมเองเหรอฮะก็เร็วๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นผลงานทางด้านวงการบันเทิงนะครับก็จะเป็นละครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากให้อยากโฟกัสตรงนี้มากขึ้น
อย่างอย่าง
ใช่
photobook คู่นี่มีโอกาสไหม
มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม
ยังไง
แต่มีโอกาสไหมไม่รู้นะฮะแต่แต่เท่าที่ได้ยินเสียงน่าจะมีคนรอเยอะอยู่ ครับ
เราจะตอบความการตอบรับนี้ยังไง
พร้อมเพย์ ฝั่งนี้พร้อมเพย์
ไว้ฝากผู้จัดที่อยากจะทำให้พวกเราสองคนหรือสปอนเซอร์ก็ฝากด้วยครับพร้อมฮะ
คือแบบมันจะเร็วๆนี้ไหมเพราะ
พร้อมครับ
fan meeting คู่ก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้
อืม มีคิดไว้บ้างไหม
ฝากติดตามฝากติดตาม
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ